สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้คลิปพิเศษ อยากจะมาทดสอบกระบวนการทำอาหารแบบซูวี เนื่องจากเราเป็นผลิตภัณฑ์แช่แข็งและซีลสูญญากาศ ถ้าเราต้มนานๆปัญหาของหอยก็คือ หอยจะรัดตัวทำให้เกิดมีความเหนียว สัมผัสรสชาติมันจะไม่อร่อย ความชุ่มฉ่ำของน้ำที่มันอยู่ในเนื้ออาหารมันก็จะหายไป ผมก็เลยเพิ่มเติมขึ้นมาเอาเห็ดด้วย แล้วก็มีหมูหมัก แล้วขั้นตอนก็คือ เดี๋ยวเราจะเอามาต้ม ในน้ำอุณหภูมิ 50 องศา แบบไม่เดือดนะครับ ต้มไปเรื่อยๆ ใช้เวลานานๆ ก็คาดว่าเห็ดนี่จะสุกก่อน เดี๋ยวเรามาดูตอนสุกนะครับ ว่าสัมผัสรสชาติมันจะเป็นอย่างที่เขาว่าไหม คลิปนี้ตั้งใจจะแก้ปัญหาเรื่องเนื้อหอยเหนียว พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ได้ผลิตภัณฑ์สินค้าชุมชนไป โดยเฉพาะหอย ก็จะได้เอาไปทำลองกินกันดู เดินยัง สวัสดีครับ
เดินแล้ว
หลังจากที่เราต้มเรียบร้อย นี่คือหอย มันก็จะเป็นขั้นตอนการชิมนี่ เห็ดครับผม แล้วก็อันนี้หมูหมักพริกไทย เห็นไหมครับ จะมีน้ำ
1 นาที
สร้างความฉ่ำด้วย เสร็จแล้วก็คือขั้นตอนการชิม น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ
2 นาทีแล้ว
ซอสจิ้มแจ่ว นี่
2 นาที 21 เลย พอนะ
เดี๋ยว หมูครับ หมู มันมีความนุ่มอยู่ครับ เห็ด เพื่อนๆท่านใดสนใจ สินค้าชุมชน แล้วก็เอาไปทำพิธีการซูวี การทำอาหารที่มีความชุ่มฉ่ำของเนื้อ รักษาความชุ่มฉ่ำของเนื้อ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ลองเอาไปทำกินดูนะครับ